เช้าวันต่อมาค่ะหลินก็พบว่ามังกรได้หายไปแล้ว หลินไม่เชื่อเลยว่ามังกรมันจะหนีไป มังกรหายไปไหนและมังกรจะไปที่ไหน หลินก็ต้องหานะคะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Pet Dragon นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สอนอักษรจีนด้วยรูปภาพค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าลินค่ะ เขามีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่เป็นมังกรค่ะ แต่ว่ามังกรเนี่ยก็ได้หนีหายไปนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามังกรมันหนีไปไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้อักษรจีนผ่านรูปภาพค่ะ ค่ะพอเปิดมานะคะนี่คือหลินค่ะ แล้วก็อักษรตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนกลางอ่านว่าเหรินแปลว่า person ค่ะ หลินได้รับของขวัญพิเศษนะคะ เป็น baby dragon ตรงนี้อ่านว่าเสี่ยวนะคะ เสี่ยวแปลว่าเล็ก หลินแล้วก็มังกรสัตว์เลี้ยงของเธอนะคะทำทุกอย่างด้วยกัน เล่นซ่อนหาด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะพิงมีเขียนเอาไว้ค่ะ อย่างคำเดียวนะคะ มู่ มีลักษณะเหมือนต้นไม้ ถ้ามู่2ตัวนะคะ อ่านว่าหลิน ถ้ามู่3ตัวนะคะ อ่านว่าเซิน ก็จะเป็น tree wood forest ค่ะ ก็ใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ พิงก็จะมีแปลตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็ไปเจอเพื่อนใหม่นะคะ อย่างเช่นคำว่า cow ก็จะเขียนแบบนี้ เหนียว sheep แกะนะคะ go dog หรือว่าโฉง แปลว่าหนอนหรือแมลงค่ะ เขาก็เล่นปิงปองด้วยกันนะคะ ตัวนี้อ่านว่าจงนะคะ อย่างเช่นคำว่าจงกัวอย่างนี้ค่ะ ก็คือแปลว่าตรงกลาง แล้วก็เล่นละครนะคะ หุ่นเชิดด้วยกัน อันนี้เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย หนูกับฉือ วันหนึ่งนะคะ เจ้ามังกรเนี่ยชอบที่จะเล่นลูกบอลมากเลย วันหนึ่งเขาก็เล่นลูกบอลด้วยกัน ตรงนี้จะมีคำว่า eye นะคะ ก็คือดวงตา อ่านว่ามู่ แล้วก็ได้ยินเสียงแตกค่ะ คำว่าเอ๋อแปลว่า หู คุณพ่อค่ะก็เลยโกรธมาก เอาเจ้ามังกรเนี่ยไปขังไว้ในกรงค่ะ ตัวนี้อ่านว่าเฉียวนะคะ แปลว่านักโทษเช้าวันต่อมาค่ะ หลินก็พบว่ามังกรได้หายไปแล้ว หลินไม่เชื่อเลยว่ามังกรมันจะหนีไป มังกรหายไปไหน และมังกรจะไปที่ไหน หลินก็ต้องหานะคะ เขาก็เลยออกตามหาค่ะ หาไปทุกที่เลยนะ หาในเมืองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรจีนแอบซ่อนอยู่นะคะ อ่านว่าเมินแปลว่าประตูค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ work กง กงแปลว่าทำงานหรืองานค่ะ ไปหาบนภูเขานะคะ ซานภูเขา เขาก็มองหาไปทั่วเลย มองหาไปที่ไกลๆนะคะ ฉางจะแปลว่ายาวหรือว่าแปลว่าไกลก็ได้ค่ะ ตรงนี้ตัวฉาง แล้วเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ แล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าฉันอยากจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยยกฉันข้ามไปหน่อยได้ไหม ตัวนี้นะคะ ตัววูแปลว่า witch หรือว่าแม่มดค่ะ แล้วก็ฉวนแปลว่าแม่น้ำ แล้วหลินนะคะก็ช่วยยกผู้หญิงคนนี้ไปค่ะ ข้างบนนะคะจะอ่านว่าช่าง ข้างล่างจะอ่านว่าเซี่ยนะคะ ช่างกับเซี่ยค่ะ แล้วพอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ผู้หญิงก็เสกโถที่บรรจุถั่วออกมา แล้วก็หยิบถั่วนะคะ เข้าไปในปาก แล้วก็เคี้ยวอย่างช้าๆ แล้วตัวเธอก็เริ่มขยายใหญ่นะคะ ต้าใหญ่ ใหญ่คับท้องฟ้าเลยค่ะ ท้องฟ้าก็จะเห็นว่ามีส่วนประกอบของต้านะคะ แล้วก็จริงๆคำนี้อ่านว่าเทียนค่ะ แปลว่าท้องฟ้า หลินก็แทบจะไม่เชื่อตาตัวเองค่ะ มีมังกรของเธอมันได้เติบโตแล้วนะคะ สวยมากเลย และนี่ก็คือบ้านที่แท้จริง เป็นบ้านของครอบครัวมังกรค่ะ นี่ก็จะเป็นคำว่าเพื่อนนะคะ อ่านว่าเผิงค่ะ แล้วก็มังกรก็นำหลินมาส่งที่บ้านให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข กงค่ะ แปลว่า together จบแล้วล่ะค่ะ ข้างหลังนะคะก็เอาไว้ทบทวนอักษรจีนที่เจอในภาพค่ะ ถึงแม้ว่าเล่มนี้นะคะจะไม่มีคำอ่านพินอินค่ะ แต่ว่าก็ทำให้เด็กๆคุ้นเคยกับอักษรจีนนะคะ โดยเด็กๆจำได้ไหม อย่างเช่นถ้าภูเขาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ รูปร่างเหมือนภูเขา ส่วนโขปากก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าล่าสุดเผิงนะคะ ก็แปลว่าเพื่อนนั่นเองค่ะก็เป็นหนังสือดีๆที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหนังสือเกี่ยวกับภาษาจีนเล่มไหนอยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ